พลตำรวจเอกเจ็ดวัน วันนี้จะมาเรียนว่ายน้ำกับ อาจารย์มอส โดยมีเพื่อนๆดังต่อไปนี้ครับ นี่แฟรงค์นายพลแฟรงค์สองนายพันโอนสามจ่าสิบเอกสันติ
ไอ้เออ
นี่คือวิธีการเตรียมพร้อมคือ ใส่แว่น อ๋อ มาพร้อมกับท่าแรกเลยนะครับ
อ่าอาจารย์มอสสาธิต
ตามอาจารย์มา
ขั้นแรกทำไงครับอาจารย์มอส
แชร์แชร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่พร้อมเนี่ย
ทำไงครับ
เอาไง
ตั้งท่าตั้งท่า
เหยียบตรงมุมเหยียบตรงมุม
ขั้นแรกเหยียบตรงมุมนะครับ
เหยียบเหยียบตรงมุมขั้นสอง
ดีดตัวไป
อ๋อไหนไหนลองเอามือเอามือชูให้นักเรียนเห็นนะครับ
ชูไปมือ
ลองลองหันหันชู
ขั้นแรกนะครับ ทำยังไง
เหยียบตรงมุมครับเหยียบตรงมุม แล้วดีดตัวลงไป
อาจารย์สาธิตให้ดูหน่อยสิครับ
เอา เอาหัว ไว้ข้างล่างแขนเยอะมานี่นะ
เฮีย อย่างนี้
เออ
อันนี้เป็นตาของนักเรียนนะครับ ผมพลตำรวจ เฮ้ยพลทหารเอกเชิดพันธ์จะไปแล้วนะ ดูดูแล้วนำไปใช้นะครับ
ไอ้เจ๊
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่สาธิตสาธิต
ลงอ่ะ
Action โชว์สิเพ
พลเรือนเสียไฟเย็นเดี๋ยวโซน้อง
เองไอ้เงา อาวุธเอง